ในป่ารุ่งมหัศจรรย์ มีหมู่บ้านที่ทุกสิ่งทำจากเยลลี่ กลิ่นหอมหวานลอยไปทั่ว ที่นั่นมีลูกหมีเยลลี่น้อย ชื่อปุกลุก ที่มีเพื่อนสนิทเป็นแอปเปิลพูดได้ ชื่อแอปเปิลจอมยิ้ม กับกล้วยนักเต้นชื่อกล้วยกลิ้ง วันหนึ่งสายรุ่งหายไป หมู่บ้านเริ่มเศร้า ปุกลุกกับเพื่อนๆ วิ่งไปหานางฟ้าถาดผลไม้ผู้วิเศษ เพื่อขอความช่วยเหลือ นางฟ้าบอกให้ไปตามหามาร์ชเมลโล่ยูนิคอร์นที่อยู่ปลายสไลเดอร์ช็อกโกแลต ทั้งสามผจญภัยผ่านภูเขาคัพเค้กและแม่น้ำน้ำผลไม้ พอเจอยูนิคอร์นเขาได้จามรุ่งออกมาเพราะกินพริกเยลลี่เผ็ดเกินไปฮัชชิวสายรุ่งกลับมา หมู่บ้านเยลลี่สดใสอีกครั้ง ทุกคนเต้นรำรอบเค้กยักษ์ ปุกลุกหัวเราะ การผจญภัยวิเศษสุดเลย จบอย่างมีความสุขและหวานชื่น